คุณผู้ชมยังอยู่กับเนชั่นระวังภัยนะคะค่ำคืนนี้ทีมงานบอกว่าโอ้โหสายเยอะเป็นพิเศษเลย
ครับ
เพราะว่าเรามีที่ปรึกษาทางกฎหมายสวยด้วยเก่งด้วยความรู้รอบด้านด้วยนะคะ
อา
คุณวิรุไทยยังคงนั่งอยู่กับเรา แล้วก็มีความพิเศษมาฝากคุณผู้ชม
ครับ
นี่หนังสือชุดนี้เดี๋ยวแจกคุณผู้ชมใช่ไหมคะคุณวิรุไทย
อ้าว
ใช่ค่ะ
ใช่
เอ่อเป็นหนังสือนะคะ ความรู้กฎหมายเบื้องต้น แล้วก็กฎหมายที่ควรรู้สตรีกับการปฏิรูปนะคะ
อืม
เอ่อแล้วก็สตรีกับการมีส่วนร่วมนะคะ ก็อยากที่จะให้ประชาชนได้นำหนังสือกฎหมายดีๆไปอ่านจากสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแจกคุณผู้ชมเลยนะคะ
ครับ
เอาเป็นว่าวันนี้เราจะแจกใครก็เดี๋ยวทีมงานสุ่มเอากันละกัน
อา
เพราะว่าสายเยอะจริงๆค่ะที่จะโทรมาปรึกษาแล้วก็ขอคำกฎหมายเอ่อขอความรู้ทางด้านกฎหมายในวันนี้นะคะ
ครับอา มีสายมาอีกแล้ว ครับ อาเห็นว่ามีสายเข้ามาอีกทาง
อ่ามีสายจากทางบ้านใช่ไหมคะ
จากทางบ้านนะครับ ครับ
คุณอนันต์สวัสดีค่ะ
คุณอนันต์ครับ
ครับ
ค่ะคุณอนันต์อยากจะสอบถามเรื่องอะไรคะ
คือผมสงสัยว่า ไอ้ผมเอาซื้อรถมาแล้วคืนไปตั้งแต่ปีห้าสองก็หมดสามเดือนส่งไม่ไหวก็คืนไปขายไปสามเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วคนที่มารับรถคืนไปก็เซ็นหนังสือให้ถูกต้อง
ครับ
ไม่มีอะไรชำรุด
ครับ ครับ
แล้วก็เขาก็เอารถไปได้ประมาณเดือนแฟนก็อยากจะได้คืนนะพอหาตังค์ได้ก็อยากจะส่งต่ออะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ไปติดต่อคนที่เอารถไปเขาก็บอกว่า รถเขาเอาไปขายคนอื่นไปแล้วตั้งแต่ปีห้าสองวันที่ยี่สิบห้า
ครับ
สิงหา
ค่ะ
ครับ
แล้วทางธนาคารก็ไม่ได้แจ้งกับเราอะไรอีกเลยอย่างเงี้ย แต่เราก็ว่าเขาเอาไปขายแล้วเราก็ไม่ได้สนใจนะไม่ได้คืนก็ไม่ได้คืน
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็ไม่เคยติดต่ออีกเลยตั้งแต่ปีตั้งเขาขายรถปีห้าสองไป
ครับ
ค่ะ
ธนาคารด้วยนะ
แล้วแล้วยังไงคะ
แล้วอยู่ แล้วอยู่ๆปีห้าเจ็ดอ่ะวันที่สี่กรกฎาคมส่งหนังสือมาทวงหนี้
ครับ
อ๋อทางคนที่ส่งมานี่เป็นใครธนาคารป่ะคะอ่า
ทวงหนี้นี่ อ้าว
สายหลุดไปนะคะ
หลุดเสียแล้ว
ยังไม่ทันรู้รายละเอียดเลยก็คือว่าซื้อรถมาสามเดือน
ค่ะ
เอ่อผ่อนไม่ไหวก็เลยขายต่อคนอื่นไปเซ็นสัญญาซื้อขายกันเรียบร้อยทีนี้พอมีเงินก็เลยอยากจะไปซื้อรถคืนมาแต่ปรากฏว่าคนที่รับซื้อไปเนี่ยขายต่อไปแล้วนะคะแล้วก็ปีนี้มีจดหมายมาทวงเงินค่ารถเอ๊ะรูปแบบนี้นี่เราขายไปแล้วมันน่าจะเป็นสิ่งที่พ้นตัวเราไปแล้วไหมคะคุณวิรุธไทย
หือ เป็น ไม่น่าจะขายไปแล้วนะ ถ้าที่ฟังเมื่อกี้เหมือนกับว่าเขาส่งไม่ ส่งไม่ไหวแล้วก็ให้ไฟแนนซ์น่ะมายึดคืนไป
เออ ค่ะ
อ่า มายึดคืนไป ทีนี้เวลามายึดคืนไปแล้วเนี่ย เขาก็จะดู ดูว่าโอเครถสภาพเรียบร้อยก็ยึดคืนไปเพราะว่าขาดส่ง
ก็เซ็นเซ็นสัญญากันไป
แต่ว่ามันจะมีเรื่องของการเขาไฟแนนซ์เขาไปขายต่อไง
เออ
มันจะมีราคาส่วนต่างของราคาอยู่
อื
กับราคาที่เหลืออยู่
ม
อ่าเดี๋ยวต้องลองให้ทางที่ปรึกษาลองอธิบายเรื่องนี้หน่อย
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นประเด็นเช่าซื้อนะคะ
นะครับ
ไม่ใช่การซื้อขายที่ชำระเงินแล้วก็เสร็จเด็ดขาดไป
อ่า ครับ
ผู้เช่าซื้อยังคงที่จะต้องรับผิดนะคะ ในกรณีที่เอาทรัพย์สินที่เช่าซื้อออกขายทอดตลาดแล้วยังมีมูลหนี้ค้างอยู่อะค่ะ
อืม
อันนี้เป็น ข้อกำหนดที่เขียนไว้อยู่แล้วในสัญญาแล้วก็กฎหมายก็กำหนดไว้ด้วยค่ะ
แต่ทำไมถึงได้นานขนาดนี้ล่ะครับอย่างปีห้าสองในตอนนั้นยึดไปตั้งแต่ปีห้าสองแล้วก็น่าจะขายทอดตลาดไปซะตั้งแต่ตอนปีปีนั้นไปแล้วแต่ว่ากว่าจะย้อนกลับมาทวงหนี้อีกทีตั้งปีห้าเจ็ด
ก็ห้าปีมาแล้วนะคะ
เวลาผ่านไป สี่ห้า ปีทีเดียว
ค่ะ
นะครับตรงนี้ทำไมมันถึงได้ยาวนานหรือว่าเป็นขั้นตอนกระบวนการของทางในส่วนของไฟแนนซ์และส่วนอะไรอย่างนั้นที่ ดำเนินการล่าช้า
ค่ะ อันนี้พอดีสายคุณอนันต์ขาดไปนะคะก็เลยไม่ทราบข้อเท็จจริงว่าคุณอนันต์เนี่ยได้ขายทรัพย์นะคะ
ครับอืม
ซึ่งมีการเช่าซื้อเนี่ยไปในลักษณะใด
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะคะ
ครับ
ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยก็เป็นไปได้นะคะที่บริษัทเนี่ยนะคะผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยเขาจะต้องเอ่อมีการใช้ระยะเวลาในการติดตามทรัพย์ เพราะตอนนี้ก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงจากคุณอนันต์นะคะว่าทรัพย์เนี่ยไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ครับ
ก็อาจจะมีการประเมิน อาจจะมีการ ยื่นนะคะ ยื่นฟ้องต่อศาล แล้วกว่าศาลจะพิพากษานะคะ
อืมครับ
มันก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาค่ะ พอสมควร
อืม ก็เลยอาจจะยาวนานมาจนถึง
อืม
ห้า ปีนี้ แ
นะ
ค่ะ
ต่ว่าเงินที่ยังคงค้างอยู่เนี่ยก็ยังคงต้องไปชำระตามกฎหมายถูกไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นทางคุณอนันต์จะปฏิเสธเงินก้อนนี้ไม่ได้
ปฏิเสธความรับผิดไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับ
อืม
แต่จะเป็นส่วนต่างครับส่วนใหญ่สมมุติว่าซื้อรถมาราคา ห้าแสน
ค่ะ
พอเวลายึดไปแล้วเนี่ยเขาเอาไปขายต่อไปแล้วเนี่ยเขาขายได้แค่ สามแสน
อืม
มันยังมีส่วนต่างอีก สองแสน ตรงเนี้ยจะ
ค่ะ
ที่เราต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ต้องใช้ ใช่
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อรถซื้อราลองตรวจสอบดูยาวๆค่ะ ว่าเราจะสามารถดูแลรับผิดชอบได้ตลอดรอดฝั่งไหม เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะมี ยุบยิบอยู่ตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมที่อาจจะมากวนใจในภายหลังได้นะคะ
ครับ มีมาอีกสายหนึ่งแล้ววันนี้สายมาเยอะเลยนะครับมีที่ปรึกษากฎหมายมานั่งอยู่นะครับชื่อคุณคุณสยามนะครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับมีเรื่องอะไรจะสอบถามครับ
อ่าจะสอบถามเกี่ยวกับอ่าเรื่องเวลามีเจ้าหน้าที่มาตรวจมอกหน้าร้านนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่ออยากถามว่า เอ่อเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องมาจากหน่วยไหนครับ แล้วมีอำนาจอะไรมาตรวจสอบ
อืม หน้าร้านนี่คือร้านอะไร
และต้องมี
ร้านขายอะไรครับ
คะ
อ่าเป็นพวกขายของอ่าผมขายของสินค้าตลาดนัดนะครับ
อ๋อ
ขายเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
อืม
เครื่องใช้ไฟฟ้าในตลาดนัดนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วคนที่มาตรวจสอบนี่ที่คุณสยามเจอเนี่ย เขาบอกไหมคะว่าเขามาจากที่ไหน
เอ่อเขาบอกเขาเป็นเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ครับ
ครับ ขอดูบัตรไหม
ขอ
เราได้ขอดูบัตรจากเขาไหมครับ
ขอดู ขอดูแล้วเขาก็ไม่ให้ดู แต่เขาบอกว่า
อ้าว
อืม
เอ่อเขามากับตำกับตำรวจนะอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า
แล้วตำรวจก็ให้บัตรดูด้วยไหม หรือว่าตำรวจก็แต่งเครื่องแบบมาเลยครับ
อ่า อ่า เป็นบัตรพกธรรมดาครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
อ่า คุณวิรุไทยว่ายังไง
น่า
แต่เป็น
ดีคะเรื่อง
สนใจ
แต่มาชุดนอกครับ
นี้
ค่ะ ประเด็นแรกนะคะที่ดิฉันอยากจะ แนะนำคุณสยามก็คือคุณสยามต้องตรวจสอบก่อนนะคะว่าคนที่มาตรวจเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่ภาครัฐจริงหรือไม่ นะคะถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้เป็นและเขาอ้างว่าเป็นเนี่ย เขากระทำความผิด นะคะตามประมวลกฎหมายอาญาเลยอันนี้เราแยกส่วนก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยคุณสยามขายของตามตลาดนัดใช่ไหมคะ
ครับ
สินค้าของคุณสยามเนี่ย อาจจะอยู่ในกลุ่มที่ต้องติดตาอย่างเช่น คุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยแม้กระทั่งเปลอาบน้ำเด็กนะคะ
ครับ ครับ
ยังต้องติดตามาตรฐานอุตสาหกรรมยังไม่พอนะคะ
ครับ
ยังต้องติดตาวิธีใช้
ครับ
นะคะว่าจะต้องเอาเด็กวางยังไงและพ่อแม่จะต้องอยู่ด้วยนะคะอันนี้ดิฉันพูดถึงประเด็นที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่จริงนะคะ
ครับ ครับ
แล้วส่วนองค์กรที่มีอำนาจเข้าไปสอดส่องไปดูแลอาจจะเกิดจากการร้องเรียน ว่าสินค้าเราอาจจะไม่ได้มาตรฐานหรือเขาอาจจะไปพบเองเนี่ยที่มาก็อาจจะมาจากสคบ
ครับ
นะคะ
ครับ
หรือว่ากระทรวงอุตสาหกรรมนี่ก็ต้องแล้วแต่เคสก็อย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ทีแรกว่าต้องดูก่อนว่าเขามาจากหน่วยงานไหนและเป็นเจ้าหน้าที่ภาครัฐจริงหรือไม่ค่ะ
ครับ
อืม ครับ
แล้วอำนาจในการอ่าสมมติว่าสินค้าแบบ ประเภทไหนมันอ่าเขาถึงจะตรวจสอบได้คือเผอิญที่ร้านเนี่ยจะมีพวกสาย อาร์ ซี เอ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ
ครับ
ค่ะ
ที่ชาร์จแบตอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
หลักๆแล้วเนี่ยดิฉันขออนุญาตแนะนำคุณสยามลองติดต่อที่สคบเลยนะคะ
ครับ
ครับ
ลองโทรไปสอบถามได้เลยว่าสินค้าของเราที่จำหน่ายอยู่เนี่ยมันเข้าข่ายที่จะต้องเอ่อมีการรับรองคุณภาพไหมเพราะเนื่องจากบางทีเนี่ยดิฉันเข้าใจนะคะคุณสยามเป็นผู้ประกอบการก็ขายของให้ประชาชนทั่วไปแต่บางทีเนี่ยสินค้ามันไม่ได้คุณภาพคุณสยามเคยเห็นข่าวใช่ไหมคะว่า
ใช่ครับ อ๋อครับ
ใช้แบตเตอรี่พอซื้อมาผู้บริโภคซื้อไปยังไม่ทันเท่าไหร่เสียบชาร์จระเบิดตูมเลย
อืม
อืมครับเข้าใจครับ
ใช่ไหมคะคุณสยามคงไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับลูกค้าของเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้แหล่งที่มานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราคิดเพียงแต่ว่าโอเคเราอยากจะขายนะใช่ไหมคะแล้วก็เนื่องด้วยปัจจัยทางด้านราคาเนี่ยมันทำให้เราอ่ะให้ความสำคัญกับ
ใช่ครับ ครับ
คุณภาพนะคะแล้วก็ราคามากกว่าจะมองว่ามันเป็นคุณภาพที่ดีจริงๆและปลอดภัยสำหรับประชาชนหรือเปล่ายังไงตรงนี้ที่ปรึกษากฎหมายฝากคุณสยามด้วยนะคะว่าลองเช็คใน
ครับ
list สินค้าดูแล้วก็ลองเออสอบถามทางสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคดูว่าอันไหนเป็นสินค้าที่ต้องควบคุมและที่เราจะต้องเอ่อกำกับแล้วก็ใช้สลากนะคะเพื่อความปลอดภัยของทางร้านคุณสยามเองแล้วก็ของประชาชนค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอยอย่างที่คุณทนายถาเอ่อบอกเมื่อกี้อะครับเอ่อที่บอกว่าเราสามารถเช็ครายการสินค้าของเราได้ว่าอยู่ในอ่า
ค่ะ ค่ะ
อ่าตรงนั้นหรือเปล่าเราสามารถหาเอาข้อมูลจากตรงนี้ได้ที่ไหนครับขอเป็นแบบเป็นใบ
สำนัก
list นะครับ
ค่ะคุณสยามจดรายการสินค้าไปก็ได้ค่ะ
อ๋อ
รายการสินค้าในร้านคุณสยามอะค่ะที่เป็นอุปกรณ์
แล้วก็ไปที่
ครับ
สายไฟเป็นแบตเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ถามทางเจ้าหน้าที่เขาค่ะสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเขาพร้อมที่จะให้ข้อมูลค่ะ
ของ
มีทุกจังหวัดหรือเปล่าครับ
ไม่ทราบว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อ่าอ่าชลบุรีครับ
เอ่อโทรไปสายด่วนก็ได้ค่ะคุณคุณคุณสยามแล้วก็หรือไม่ก็ส่งแฟกซ์ไปได้ นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
เอ่อคุณสยามสามารถโทรไปที่ หนึ่ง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 อีกแล้วนะคะ
อา หมายเลขเดิมเลย
หมายเลขเดิมเลยค่ะ
อาโทรไปคุยเลย
ค่ะ นะคะ วันพรุ่งนี้เวลาราชการโทรเลยนะคะ
อ๋อ
คุณสยาม
ได้ครับได้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ ต่อกันเลยก็แล้วกันเดี๋ยวเวลารายการจะหมดนะคะ
แหม ครับ
เราอยากจะให้คุณผู้ชมได้พูดคุยกับคุณวิรุไทยเยอะๆค่ะ
อา
เพราะว่า
ครับ
แหม ต้องบอกว่าความรู้แน่นจริงๆนะคะ
นะ
เอามาอีกสายคุณบังออนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยัง
สวัสดี
อ
ไงคะคุณบังอ
ค่ะ
า
อนเชิญค่ะ
ก็พอดีมี มีเพื่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
เขาเขามาชวนเหมือนกับว่าให้ไปทำบัตรเครดิต
ค่ะ
ให้ล้านละแสน
ยังไง
หือ
ให้
นะคะ
ยังไงนะครับ?
เหมือนกับว่าให้มาหาคนให้ให้คนที่ว่าเดิน statement ของธนาคารได้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาให้ล้านละแสน
ล้านละแสนนี่เอาเงินจากตรงไหนคะ
คือถ้ามีคนใช้
เขาเอาเขาให้เรากู้เข้าใจไหมคะ
อืม
เขาให้เรากู้ให้เขา
ค่ะ
เขาให้เราไปเปิดทำเปิดธนาคารให้เขา
อ๋อ คือเขาให้เราไปเปิดบัญชี
ใช่ใช่
อ่า ถ้าเกิดว่า เอ่อ กู้เงินได้หนึ่งล้าน คุณบังออนจะได้หนึ่งแสนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
นี่เขาพรุ่งเนี้ย หมายความว่าพรุ่งพรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขานัดให้เราไปเปิดบัญชีที่กรุงเทพ
ค่ะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเขาออกเอง
อืม
ครับ
แล้วพอพอพอทำเสร็จแล้วเขาเอาสมุดธนาคารเราไว้แล้วมอบมอบสัญชาติของเราทุกอย่างว่าว่าเราเป็นคนกู้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเหมือนกับว่าจะมีคนนึงมาบอกว่าจะทำทำเอกสารคุมเขาว่าเขาเนี่ยกู้เงินมาใช้จากการบัตรเครดิต
อือฮึ
นี้เรามาคิดดูว่ามันจะเป็นไปได้ไงคนคนชาวนาอย่างเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยู่ๆจะไปกู้
ไปกู้เงิน
ได้ถึงระดับสองล้านสามล้านนี้มัน
ล้านได้ยังไงเออ
ครับ
ไม่ใช่ไง
นะ ดิฉันฟังแล้วแปลกๆขนาดดิฉันเป็นพนักงานบริษัทยังกู้ยากเลยค่ะ
อืม นั่นสิ
บอกเลย อ่ะ เดี๋ยวลองถามคุณวิรุไทยหน่อยค่ะ
ใช่
ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย รับจ้างเปิดบัญชีจริงๆก็มีความผิดแล้วถูกต้องไหมคะ เชิญค่ะคุณวิรุไทย
เป็น
การรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยเป็นความผิดนะคะคุณบางออน
ใช่ค่ะหนูก็รู้
ค่ะแล้วสิ่งหนึ่งเนี่ยดิฉันค่อนข้างเป็นห่วงก็คือคุณบางออนอยู่ต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้นะเพื่อนหนูไปเปิดแล้วคนหนึ่ง
ค่ะคุณบางออนต้องเตือนเพื่อนนะคะระวังเข้าไปมีส่วนเกี่ยวพันกับเครือข่ายนะคะจนกระทั่งถูกดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงค่ะ
อืม
อืม
เขาบอกว่าช่วงระยะปีหนึ่งปีหนึ่งนะคะเขากู้เกือบสิบล้านเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เขาบอกปีนึงเขาจะใช้หนี้ให้หมด
อืม
เพียงเพียงเพียงให้เราไปกู้ให้เขาในนามบัตรเครดิต
อืม บัตรเครดิตนี้เป็นบัตรของใครครับ?
นี่ บัตรเครดิตของเราแต่เขาจะทำเขาจะทำเองให้ทั้งหมด
แต่ว่าเราเอาเงินให้เขา
ค่ะ
อืม
ก็
เขาอ้างว่าตัวเขาเองอะติดบูโรเงินกู้
ค่ะ
ค่ะก็ที่ดิฉันบอกไปเมื่อสักครู่อะค่ะคุณบางออนบัตรเครดิตมันเป็นของเรา
แล้วเขาเขาเขา
อืม
เราอาจจะมีส่วนร่วมรู้เห็นในการกระทำความผิดเราอาจจะไปเป็นเอ่อเราอาจจะถูก
ใช่ อืม
นั่น
ดำเนินคดีฐานเป็นเครือข่ายด้วยนะคะคุณบางออนเพราะมันมีการโอนบัญชีเงินหรือว่ามีการทำธุรกรรมจากทางเราตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ
ค่ะพอดี หนู
ยังไงก็ผิดแน่นอนถูกไหมคะ
ค่ะพอดีผู้หญิงคนนี้นะคนที่ที่ว่าจะให้เราทำบัตรเครดิตให้นะ
ผิดแน่นอนค่ะ
ครับ
เขาเข้ามาในหมู่บ้านด้วย
โอ
อืม
้
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย
เข้ามา ไม่รู้เลยรู้จักมา
ค่ะ
อืมครับ
จากน้องคนนี้
จังหวัดไหนคะคุณบังออน
โอ้
จังหวัดกำแพงค่ะ
อะไรนะคะ
กำแพงเพชรกำแพงเพชร
กำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชร
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่น่า
โอ้
แล้ว
ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบหน่อยนะคะ ถ้าเข้ามาในหมู่บ้านแบบนี้
เขาทำงานเป็นพนักงานที่กรุงเทพอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นเด็กค่ะพนักงานธนาคารนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วเขาเขาเขาจะมีอยู่สองคนที่ทำอยู่ในนั้นนะนะ
ค่ะ
เพราะว่าเขารับจ้างเดิน เทินเดิน statement
อืม
ครับ
เพราะที่รู้
คนคนในหมู่บ้านตอนนี้เนี่ยโดนไปกี่คนแล้วคะคุณบังออนที่ไปเปิดให้เขาแล้ว
ที่รู้ ที่รู้คนหนึ่งนะเมื่อวันก่อน
ค่ะ
ครับ
ที่มีที่มีไม่รู้ก็คาดว่าจะ
แล้ว
ยังไม่รู้ว่ามีอีกหลายคนเปล่าครับ
มีอีกไหมคะ
ที่ที่ไม่รู้คืออีกสองคนเนี่ยเขายังไม่ไปเปิด
อืม
อ๋อ
เขายังไม่ไปเปิดนี้มารวมเราด้วย
อืม
โอ้ดิฉัน
มารวม
โอ
เป็นห่วงมา
เราด้วย
้
ก
นี้มันเรื่องของเรื่องคือผู้หญิงคนนี้นะที่เข้ามาเนี่ยนะที่ว่าจะไปเปิดให้เราเปิดบัตรเครดิตให้อ่ะเขามาเดินเรื่องที่ละที่ที่แถวบ้านนอกเนาะเขาจะมีร้านข้าวรับซื้อข้าวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขาก็บอกว่าเขามีความสามารถเดิน statement ให้
อืม
แล้วมาเอาเอกสารของร้านข้าวของ
อืม
ค่ะ
ร้านข้าวนะคะที่เขาว่าจะกู้ให้ได้อะนะ
ครับ
ค่ะ
ไปตอนนี้ไปไปหลายเจ้าแล้ว
โอ้โห
อืม โอ้ ผมว่าอันนี้ต้องต้องฟัง
อุ้ย น่าห่วงนะ
ต้องฟังให้ดีๆนะครับ
ใช่ใช่
อย่างที่เมื่อกี้ทางที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยได้เตือนไว้ ผมว่าอันนี้น่าห่วง
ใช่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะยังไงคุณบังออนถ้าจะให้แนะนำคุณวิรุธไทยบอกว่าอย่าเพิ่งไปทำเลยจะดีกว่าถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเป็นไปได้นะคะ
ยังไม่ได้ทำค่ะ
คุณบังออนและเพื่อนๆนะคะ
ยังเลยค่ะ
สามารถรวมตัวกันนะคะ
อืม
ไปพบผู้ใหญ่บ้าน
เพราะเพราะว่าเพราะว่าคนในบ้านเป็นเป็นไอ้นั้นเองเลยไง
ค่ะคุณคุณบังออนเอ่อฟังที่ปรึกษากฎหมายนะคะ
ครับ
คุณบังออนเนี่ยสามารถรวมตัวกันกับเพื่อนๆ
ค่ะ
แล้วก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะคะ แล้วก็ไปที่สถานีตำรวจและเล่าพฤติการของผู้หญิงคนนี้ให้ฟัง อย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นการป้องกันตัวของเรานะคะ ได้ได้ชั้นหนึ่งก่อนว่าเราไม่ได้มีส่วนร่วมรู้เห็นในการกระทำความผิด
อืม
ใช่
ครับ
มันมันมันดีกว่าที่เขาเอาเอาเอา
นี่วันเนี้ยนะ วันเนี้ยวันเนี้ยพี่ปรึกษาผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่
ค่ะ
ครับ
บ้านบอกไม่มีความสามารถที่จะไปก้าวก่ายได้
อืม
อ้าว
ค่ะ
อืม แต่ก็ต้องไปแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจไว้
เอ่อคุณบังออนคะ เมื่อสักครู่ดิฉันบอกว่าให้รวมตัวแล้วไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ไปแจ้งกันที่ตำรวจอะค่ะ ให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยไปเป็นเพื่อนเราก็ได้ค่ะ
ครับ
ไม่ไม่ได้ให้ไปก้าวก่ายหรืออย่างใด
อืม
เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะ ที่จะดำเนินคดี ผู้ใหญ่บ้านก็แค่ไปรับรู้ว่ามีคนในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
อืมรับรู้ว่า อา
ถูกคนหนึ่งซึ่งอ้างว่าเป็นพนักงานแบงค์หรือเป็นพนักงานแบงค์แต่ใช้ตำแหน่งหน้าที่เนี่ยนะคะมาหลอกลวงผู้อื่นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่แล้วถ้าเกิดว่าอันนี้เราเราเรายังมีความสามารถที่นั่งคอยดูว่าเออเบอร์ไหนจะปรึกษาได้อะไรได้ใช่ไหมคะ
ครับ
คือต้องมานั่งเครียดว่าใครนะอีกกี่คนที่จะต้องมานั่งโดนหลอกอย่างเรา
อืม
อืม
ค่ะ
ครับ
อย่าทำเลยค่ะคุณบังออนอย่าเสี่ยงไม่คุ้มจริงๆค่ะ
นะ
แล้วเงินที่เขาบอกว่าจะให้เราเนี่ยกู้ล้านได้แสน ดีไม่ดีเงินแสนอาจจะได้จริงๆแต่ต้องเป็นหนี้อีกเป็นล้านล้านเลยนะคะ
อือฮึ
ใช่
เพราะมันเป็นชื่อเรานะคะ
มี เมื่อเย็นเนี้ยพี่บอกว่าพี่ไม่มี ไม่ได้เอาใบทะเบียนบ้านมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปเอาที่บ้านแม่ให้เองคนที่ว่า
โอ้โฮ
อืม
คนที่หาหาให้เนี่ยนะ
บริการพร้อมเลย
อืม
บริการพร้อม
ไม่ไม่ไม่ดีแล้ว
เออ
ผมว่ากลิ่นไม่ดีแล้ว
ไม่ใช่แล้วเออ
ต้องต้องระวังอะค่ะ
กลิ่นไม่ดีแล้ว
เพราะว่า
นี่พอด
นะ
ไม่ไม่ใช่แค่เป็นหนี้นะคะ
ี
ดิฉันเกรงว่าจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยอะค่ะ
จะถูกเรื่อง อา
อืม
แล้วก็เท่าที่ดิฉันเคยไปบรรยายกฎหมายมานะคะ
นะครับ
ในทัณฑสถานเนี่ยในเรือนจำเนี่ยก็มีผู้หญิงหลายคนที่เป็นเหยื่อ
ค่ะ
อืม
อืมแล้วก็โดนประเด็นอย่างงี้ด้วย
ประเด็นนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะต้องติดคุกเลย
นะครับ
อืม
ด้วยความ
ครับ
อ๋อ
รู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
นะผมว่าโชคดีที่คุณบังอรโทรมาคุยกันก่อน
ค่ะ เจอรายการเราก่อน
โทรมาคุยกัน
ใช
คือเครียดอะเครียดนอนไม่หลับ
ก่อ่นนะ ครับ
เอาล่ะคืนเนี้
เครียดนอนไม่หลับ
นะ
ยนอนหลับแล้วพรุ่งนี้เช้า
ปฏิเสธไปแล้วก็บอกว่าเราไม่ทำแล้วเราอา
อย่าไปบอกว่าอันนั้นขาด อันนี้ขาด อย่าอ้างอย่างนั้นเลยค่ะเพราะเดี๋ยวเขาบริการ
อืม บอกไปเลยว่าเราไม่สะดวกที่จะทำ
ค่ะ
เออบอกไปเลยว่าไม่เอา
เนาะผมว่า ปฏิเสธไปเลยดี
มัน
เนาะ
กว่า
มันเหมือนกับว่าเราต้องมานอนคิดเอ๊ะ
ครับ
เราจะทำยังไงเขาถึงจะเชื่อเราคนที่เขาจะไปทำมันมัน
นะ เออ
อืม
ครับ
มันไม่รู้จะพูดยังไงไงแล้วคนในบ้านเดียวกันทั้งนั้นเลยอะ
ไม่คุ้มค่ะไม่คุ้ม
ครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่เรียนไงคะว่าต้องชวนผู้ใหญ่บ้านไปด้วย
อา
แล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยช่วยเป่าประกาศให้ลูกบ้านรู้กันด้วย
อืม
ให้มีความ
เพราะว่า
นะ
รู้ด้วยใช่ไหมคะ?
คำพูดของผู้ใหญ่บ้านจะค่อนข้างหนักแน่นไงคะ แล้วก็รวมตัวกันไปที่โรงพัก แล้วก็ให้การกระจายข่าวเนี่ยมาว่ามันมีกลุ่มคนกลุ่มมิจฉาชีพอย่างเงี้ยเข้ามาถึงในหมู่บ้านเราแล้ว
ครับนะ
ค่ะ
แล้ววันเมื่อเย็นเนี่ยนะคนที่ก็จะให้ให้พี่ไปทำเนี่ยนะเขาโทรมาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะมารับที่หมอชิด
อืม
อืม โอ้โฮนี่บริการเลยนะ
ปฏิเสธไปเลยครับปฏิเสธไปเลย ถ้าอย่างงี้ โอ้โฮ
โอ๊ย อย่าเลยค่ะคุณบังอร
ขนาด นะครับ
อย่าเสี่ยงค่ะ
นะ
อย่าเสี่ยง
นะ เอาเอาอย่าง
เพราะว่าเพราะว่าคนที่ที่มาเป็นในหน้าที่บ้านเนี่ยเขาได้รับเงินไงค่า
ครับ
ค่ะ
รถ
เท่าไรคะ
เขา
อืม
ค่ารถเท่าไรคะ?
เขาบอกว่าให้สองพันแล้วค่าบัญชีเขาเปิดเอง
สองพัน อืม ติดคุกขึ้นมานี่หลักประมาณกี่ปีคะคุณ
อาๆ เอานะผมว่าเอาอย่าง
แล้ว
วิรุไทย
ที่
แล้วแล้วพี่แล้วพี่เห็นหน้าด้วยนะคนที่จะทำเนี่ย
ครับ
เออ
ค่ะ ต่างกรรมต่างวาระรวมๆกันแล้วเคยคดีที่ดิฉันเจอก็สี่
อืม หลายหลาย <chuckles>
สี่พันกว่าปี แล้วศาลลดโทษกึ่งหนึ่ง
โอ้โฮ
อืม
สองพันกว่าปีนะคะ
ใช่
โอ้โห
แล้วก็รับโทษเอ่อได้ไม่เกิน ยี่สิบ ปีก็ก็ติดยาวอ่ะจน
นะ
ค่ะ
อายุเพิ่มขึ้นแต่หลักๆแล้วเนี่ยอย่างที่ดิฉันเรียนนะคะว่าเราอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องพวกนี้เลย แล้วคนกันเองเนี่ยนะคะ บางทีไปไว้ใจมากก็ไม่ได้
อืม
อย่างหลอกลวงการไปค้าประเวณีไปค้ามนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม ครับ
หรือแชร์ลูกโซ่อย่างเงี้ยก็เพราะคนกันเองทั้งนั้นแหละค่ะ
นะอา
ค่ะ
โหนี่สนิทกันมากเลยนะกับเด็กคนเนี้ย
โอ้โฮคุณบังอรคะ
<chuckles> อ้าว คุณบังอรลองไปเตือนกันอยู่ ไปเตือนกันนะครับ แล้วก็เอาอย่างที่
ค่ะ
อ่า คุณวิวไทยพูดถึงว่าไปรวมตัวกันไปแจ้งความ
อืม
ไปบอกตำรวจไว้
ใช่
ไปลงบันทึกประจำวันไว้ก็ดี
ค่ะ
อย่างน้อยก็ได้กันตัวเราเองให้
ถ้าเป็นกลางวันนะ
แจ้งความร้องทุกข์เลยค่ะ
ปลอดภัยไว้
ไม่ต้องลงประจำวันไว้เป็นหลัก
นะ อา
อ้อ
ฐานนะคะ
ร้องทุกข์เลย
ร้องทุกข์เลย
ร้องทุกข์ค่ะ
นะ
ร้องทุกข์เลย
ค่ะ
ถ้าเป็นกลางวันนะพี่จะเปิดโฟนให้ฟังว่าผู้หญิงคนนี้ก็พูดยังไงยังไง
ครับ อ๋อ
อุ๊ยเอา
ยังไงเลยอะ
ได้เดี๋ยว
อย่างงี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาส
คุณ คุณบังอรคุณบังอร
เดี๋ยวมีโอกาส
อัดเสียงได้ไหมคะโทรศัพท์
ของพี่เปิดโฟนได้มันเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ใช่ไหมคะ
ได้
เอางี้เดี๋ยวลองให้คนอัดเสียงแล้วเก็บเสียงแล้วเดี๋ยวเอามาเล่นในรายการเราได้ค่ะ
แล้วก็
อืม
เพราะว่าพออีกเครื่องเนี่ยพี่คุยเครื่องเล็กใช่ไหมอีกเครื่องใหญ่พี่จะโทร
อืม
ครับ
โทรคุยกับเขาตลอด
ค่ะ
อืม
ยังไงถ้ามีหลักฐานการแชทข้อคงข้อความเก็บไว้
อ่า มาช่วยกันจับ
ดำเนินคดีให้หมดเออ
จับมิจฉาชีพกันดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับ
นะคะคุณบัง
ได้ได้ได้
เยี่ยมเลยค่ะ
ออนยังไงความมีความคืบหน้าเดี๋ยวโทรติดต่อรายการเรานะคะ
ครับ
ได้ยินเสียงหัวเราะแล้วคืนนี้คงจะหลับแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะคะคุณบังออน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณบังออนครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้ยดิฉันโล่งใจ
อย่างน้อยนี่ได้ช่วยกันก่อนแล้วเนี่ย
นี่ คือถ้าเกิดคุณบังออนโทรบอกว่าเพิ่งไปเปิดให้เขามาวันนี้เลยนี่โอ้โห
เสร็จเลยคราวนี้นะ จะเปลี่ยนเรื่องเลย ตอนนี้จะเปลี่ยนเรื่องการแนะนำใหม่เลย
คืนนี้นอนไม่หลับเลยอะ หัวเราะไม่ได้แล้วนะ
นะ
ทีนี้ต้องไปบอกเพื่อนบอกใคร
นะครับ
ห้ามทำเด็ดขาดค่ะ
อ่ะ
กำแพงเพชรถ้ากำลังระบาดพื้นที่จังหวัดอื่นๆ
ระวังนะครับอย่าเชื่อ
ถ้ามีเหมือนกันโทรมาบอกเรานะ
ครับ
ค่ะ
เออคุณเอ๊ะคุณวิรุไทยคะแบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานโดยตรงที่ดูแลเรื่องนี้มีไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ ก็อย่างที่ดิฉันเรียนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีโดยนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อืม
มอบให้ที่เบอร์ หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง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 
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
นะ
เป็น
ดิฉันท่อง
ตอนนี้
เจ้าภาพในการดูแลประชาชน
ได้เลย
ทุกอย่างทุกเรื่อง
แบบ แทบจะหลากหลายรูปแบบมากเลยไม่ว่าจะเป็นหนี้นอก
เบ็ดเสร็จเลย
อ่า
ระบบนะคะ
ค่ะ
หรือว่าถูกฉ้อโกงประชาชน หรือว่าถูกหลอกนะคะ
อ่า
หรือว่าหรือแม้กระทั่งแบบกลิ่นควันสิ่งแวดล้อม
อืม
เออ
สามารถโทรไปได้
ได้หมดเลย
ทุกเรื่องที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมที่ได้รับ
เลย ค่ะ
ค่ะ
ผลกระทบจากทุกเรื่องทุกราวนะ
ค่ะ
ประชาชนโทรไปที่นี่ได้เลย
ใช่ค่ะ
โทรไปได้เลยค่ะ
นะครับ
มีเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ ที่เป็นนิติกรคอยรับสาย แต่ว่าถ้าคืนไหนยังนอนไม่หลับ
อ่า
หรือว่ายังคิดว่ายังทุกข์ใจอยู่ค่ะ ก็โทรมาทางรายการ
โทรมา
น่
นี้
ที่นี่
า
เลย
นะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะหนึ่ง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 นี่เขาตามเวลาราชการ
นะ แต่ว่าของเรานี่ตามเวลาที่นอนไม่หลับนะคะบางคนนี่กำลังมีเรื่องเครียด
ใช่ค่ะ
ครับ
บางคนบอกว่าโอ้แทบจะยกขาขึ้นมาก่ายหน้าผากเลยรายการของเราค่ะจะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชมอย่างแท้จริงนะคะวันนี้เสียดายจังเลยเวลาผ่านไปไวมากเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่หลังไมค์มานะคะต้องกราบขออภัยจริงๆค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตยกยอดนะคะวันพฤหัสหน้ามาเจอกันใหม่ทีมงานสัญญาแล้ว
อ่า ครับ กำลังสนุกเลย ครับ อ่า ทุกวันพฤหัส ครับ
นะคะคุณวิรุไทยก็สัญญากับเราแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยววันพฤหัสเรามาเจอกันนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณวิรุไทยมณีนุชเนตรผู้ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายและก็ยังเป็นกรรมการบริหารสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และอนุกรรมการฝ่ายกฎหมายสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะรายการของเรานะคะยังคงเป็นพื้นที่ที่รอฟังเรื่องราวที่ทำให้หลายคนนอนไม่หลับอย่างคุณบังออนเมื่อสักครู่นี้นี่แหละ
นะ วันนี้ได้นอนหลับแล้ว หัวเราะเมื่อกี้ได้ยินเสียงหัวเราะแล้วชื่นใจ
เราก็นอนหลับด้วย
ชื่นใจแล้ว
นะดีใจที่ได้มีส่วนร่วมทำให้สังคมนี้น่าอยู่ขึ้นแล้วก็คนนั้นรู้ทันมิจฉาชีพกันมากขึ้นค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในสิ้นปีนี้ตีหนึ่งถึงตีสองปีหน้าฟ้าใหม่เที่ยงคืนก็เจอกันพร้อมกับการเปิดสายช่วงเย็นด้วยรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวออกมาบอกกันในช่วงต่อๆไปนะคะวันนี้เราสองคนทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยสวัสดีค่ะ
นะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ